สวัสดีครับ วันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่หรือเรียกว่าพิมพ์พระประธานนะ องค์นี้เก็บไว้นานแล้ว และพระไม่ได้ใช้เลยผมเก็บไว้ ในกล่อง ไม่ได้ใช้เลยฮะองค์นี้ เนื้อก็จะแห้งแกร่งฮะท่านชมก่อนนี้ เส้นชุบท่านเนี่ย เป็นไปตามสูตรของหลวงปู่ท่านฮะแต่อันนี้นะฮะ เส้นซุ้มท่านเนี่ยจะหดตัวเนี่ยนะม้วนตัวไปทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ย หดตัวแล้วม้วนตัวครับท่านชมเนี่ย ม้วนตัวแล้วหดตัวนี่ครับท่านบนเนี่ยเนี่ยทั้งองค์เลยเนี่ย และซอกแขนนี่ก็เหมือนกันเนี่ยซอกแขนนี่ก็ม้วนตัวเนี่ยเนี่ยฮะเหมือนกับหดตัวม้วนตัวครับ เส้นฐาน ชั้นล่างจะเป็นฐานตัน อันนี้ฐานชั้นเออชั้นสองฐานสิงห์แล้วก็มีเส้นประทิปเนี่ยฮะเส้นประทิปรองใต้ตัก เนี่ยครับ เป็นพิมพ์ที่สวยครับ <coughs> ลักษณะเหมือนกับเป็นพิมพ์เชียงแสนพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงแบบเชียงแสนนะฮะ เนี่ยซอกแขนด้านนี้ จะลึกและสูงกว่าซอกแขนด้านนี้พระพักเป็นผลมะตูมและเกศชนซุ้มครับ เนี่ยฮะเก่าครับ อ่าได้ดูด้านหลังหน่อย นี่ด้านหลังครับด้านหลังท่าน เนี่ยฮะ เก่าครับเนี่ยเก่ามากๆครับด้านหลังท่านเนี่ยฮะ นี่จะเป็นรอย แยกตัวรอยแยะรอยอะไรต่างๆเนี่ยรอย รอยปริข้างๆมีบ้างเล็กน้อยฮะ จะมีรอยปูไต่ฮะนี่ฮะ เนี่ยฮะรอยมวลสารต่างๆรอยปูไต่ ที่เป็นอยู่นะทีนี้มาดูด้านข้างหน่อย เนี่ยด้านข้างตรงนี้ฮะ เดี๋ยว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  ด้านข้างฮะ ด้านข้างแถบนี้ฮะ จะเห็นเนี่ยรอยครูดครูดลงไปเนี่ยครูดลงไปตรงนี้แล้วหลังเนี่ยหลังไม่เรียบอ่ะหลังมันเหมือนวางบนกระดานเนี่ย จะครูดไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหลังเนี่ยเห็นนะฮะเห็นเป็นริ้วรอยอย่างเงี้ยเห็นไหม ในอีกแถบหนึ่งเดี๋ยวให้ดูเลยลึกๆอีกทีครับ ครับ โอเคเดี๋ยวเราดูขยายกันบ้างครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับ เนี่ยฮะท่านชม เดี๋ยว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 ไม่ค่อยชัดเท่าที่ควร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค นี่ฮะท่านชม ผิวท่านจะเหี่ยวย่นนะฮะมีรอยปรินี่ฮะ รอยปริของเนื้อท่านเนี่ยฮะรอยปริรอยแยกตัวนี่ฮะรอยปริ เนี่ยรอยปรินี่ฮะ รอยม้วนและรอยปรินี่ฮะ เหมือนจะเป็นเนี่ยเนี่ยเป็นจ้ำๆเลยเนี่ย มีจะมีรอยเหนอะติดอยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะว่าไม่ได้เคยใช้แต่ผมได้มาก็เก็บไว้อย่างเดียวเลยครับเนี่ย เนี่ยครับ อันนี้ลองดูกล้องนิดนึง กล้องส่องให้ชมนิดนึงครับ ชมเนื้อลึกๆเนี่ยครับ เนี่ยฮะ เนี่ย เห็นไหม อือหือดูสิ เนี่ยฮะมีเม็ดมวลสารครับ เนี่ยฮะ เกศชนซุ้ม นี่ครับรอยปรินะฮะ เนี่ยรอยเนี่ย ม้วนตัวแหกแขนม้วนตัวเลยนี่ฮะ เนี่ยฮะ ซุ้มหดตัวม้วนตัวเลยชัดเจนครับเนี่ยฮะ นี่ครับ นี่ฐานชั้นล่างท่านฮะ โอ้โหดูเนื้อท่านฮะมีเม็ดดำเนี่ยฮะเม็ดดำ นี่มีเม็ดแดงครับนะฮะ นี่ฮะท่านชมฮะ เนี่ยครับชัดเจนมากครับเนี่ยฮะ นี่รอยปรินะชัดเจนครับ เนื้อใสเป็นไตเลยครับเนี่ยฮะนี่แหละรอยปริ รอยหดตัวของเนื้อของมวลสารเอ้ยของของ เส้นซุ้มครับ เอามาดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังท่านดู อ่ะของกล้องให้ชมกัน นี่ฮะด้านหลังท่าน นี่ฮะ นี่ครับดูดิด้านหลังท่าน การหดตัวการยุบตัวนะฮะ เนี่ยชัดเจนครับ เนี่ยหดตัวยุบตัวเนี่ยฮะรอยเป็นปูดรอยปูไต่นี่ครับ รอยหมอนด้นรอยบ่อน้ำตาอะไรทั้งหลายรอย ที่มวลสารยุบตัวแล้วเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นเนี่ยฮะดูท่านชม ครับเนี่ยครับ นี่ครับท่านชมครับ นี่ฮะท่านดูด้วยฮะ การหดตัวการยุบตัวการอะไรต่างๆเนี่ยฮะ เอาเดี๋ยวมาดูด้านข้างหน่อย ด้านข้างนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะด้านด้านข้างท่าน เนี่ยฮะ ด้านข้างเนี่ยจะยุบตัว ตรงกลางเนี่ยจะยุบตัว เนี่ยมีรอยเนี่ยร่องรอย ครับอ่ะดูอีกแถบ นี่รอยครูดฮะครูดจากเนี่ยด้านหน้าลงไปด้านหลังในรอยครูดเราเห็น แล้วมวลสารลงไปอยู่ข้างล่าง นี่ครับเนี่ย รอยแยกตัวออกครับเนี่ย เอาดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนี่ฮะท่าน โอ้ยดูมันครับ โอเคครับ ทีนี้พระองค์นี้ดูดูพระจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับจะแอนว่าง เหมือนจะแอนโค้งตัวนะแอนขึ้นเล็กน้อยนะฮะเพราะพระมีอายุครับจะแอนเนี่ย จะแอนขึ้นเล็กน้อยครับ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ